สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Samsung Galaxy A สามหก ห้า จี นะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาทดลองชาร์จแบตเตอรี่ให้ทุกคนดูกันนะครับ เรามาดูกันว่าแบตเตอรี่ที่เราเล่นจนหมดเกลี้ยงเลยเนี่ย จนเครื่องบังคับปิดนะครับ ชาร์จไปจนเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะใช้เวลาเท่าไหร่เนาะ ก็ตัวเครื่องของเขานะครับรองรับชาร์จเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์ แต่ว่าในครั้งนี้ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าหัวชาร์จที่ผมมีเนี่ยผมมีแค่ หัว ยี่สิบห้า วัตต์เนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเป็นหัว ยี่สิบห้า วัตต์เนี่ยเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ก็ตัวแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เหมือนเดิมนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาต set up สายก่อนนะ ก็โอเคครับ เราก็ set up สายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยครับผม ขออนุญาตกดจับเวลานะครับ สำหรับเจ้า Samsung Galaxy A สามหก ห้า จี นะครับ ก็เป็นมือถือที่ขายใน rate ราคาหมื่นต้นๆของทาง Samsung เนาะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับทุกคน ดีไซน์ตัวเครื่องทำมาได้สวยครับ ก็ตัวนี้เนี่ยได้สเปคการใช้งานมาดีเลยนะ ก็ได้หน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วครับ ความละเอียดที่ได้มาเนี่ยเป็น Full เอช ดี Plus เป็นจอ Super AMOLED Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แล้วก็ตัวชิปของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว Snapdragon หก Gen สาม นะครับ Ram แปด กิก ROM เนี่ยความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ แบตเตอรี่ที่เราจะมา test ชาร์จกันในครั้งนี้เนี่ยก็ได้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ ตัวชาร์จของเขาเนี่ยก็จะเป็นการชาร์จที่แบบรองรับชาร์จสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์และในซีรีส์ A นะครับ เมื่อก่อนหน้านี้รุ่นก่อนหน้านี้ก็แค่ ยี่สิบห้า วัตต์เนาะ มาในครั้งนี้เขาก็อัปเกรดเพิ่มขึ้นมานะครับทุกคน ก็ตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่ของเราอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเครื่องชาร์จ แล้วก็ ปล่อยให้เขาชาร์จไปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ ตอนที่เราชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งนึงแล้วกันว่าเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวทุกคนลองคอมเมนต์กันมานะครับว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนที่ชาร์จเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ก็โอเคครับ ตอนนี้เราก็ชาร์จแบตมาได้ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สิบเก้า นาทีแล้วนะครับทุกคน ขออนุญาตกดหยุดแล้วกัน เพราะว่าตัวแบตเตอรี่ของเรา นี่ชาร์จได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ตัวนี้นะครับ ผมชาร์จไป ยี่สิบ นาทีแรกเนี่ยได้แบตมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาร์จไป สิบ นาทีได้แบตมาที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้ตั้งแต่เปอร์เซ็นต์ที่ ศูนย์ จนถึงเปอร์เซ็นต์ที่ เก้าสิบ เนี่ยใช้เวลาไปประมาณ ห้าสิบเจ็ด นาทีเองนะครับทุกคนสำหรับตัวหัวชาร์จ ยี่สิบห้า วัตต์อันนี้นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่ เก้าสิบ มาจนถึงเปอร์เซ็นต์ที่ หนึ่งร้อย เนี่ยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาทีนะครับ ดังนั้นใครที่แบบมีธุระเนาะชาร์จแบตเตอรี่ได้สักประมาณแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ผมว่าก็น่าไม่น่าจะต้องรอนะครับ ก็ไปได้เลยเพราะว่าแบตเตอรี่ค่อนข้างอึดอยู่ สรุปโดยรวมแล้วนะครับ เจ้า Samsung Galaxy A สามหก ห้า จี นะครับผมแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จหัวชาร์จ ยี่สิบห้า วัตต์ ใช้เวลาชาร์จ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สิบเก้า นาทีนะครับ หรือว่าประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีประมาณนี้ครับ ก็โอเคครับ อาจจะไม่ได้เร็วมาก แต่ก็โดยรวมภาพรวมแล้วผมว่าก็โอเคยังถือว่าใช้งานได้อยู่นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังสนใจอยู่แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ